สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะคะของ Catit PiXi Smart Feeder ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถตั้งจ่ายเวลาอาหารได้เองอัตโนมัติแม้เราอยู่นอกบ้านนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Catit PiXi ค่ะ เข้าไปที่ Play Store นะคะ หรือ App Store ก็ได้แล้วแต่ลูกค้า เข้าไปปุ๊บดาวน์โหลด Catit PiXi ค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดนะคะ อันนี้ก็จะให้เลือกตรง My Device เครื่องหมายบวกนะคะ เสร็จแล้วเลือก PiXi Smart Feeder ค่ะ แล้วเราก็ next ไปนะคะ อันนี้ห่างจากเราเตอร์ 1 เมตรนะคะ แล้วก็เลือก Wi-Fi เป็น 2.4G นะคะ แล้วก็กด next ไปนะคะ ตอนนี้ ไฟ LED ที่เครื่องนะคะ จะกระพริบเป็นสีขาว กระพริบถี่ๆนะคะ แล้วก็ใส่ username แล้วก็ password ของ Wi-Fi ที่บ้านนะคะ แล้วก็กด next ค่ะ แล้วก็รอ 3 นาทีค่ะ เขาก็จะค้นหาตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ connect กับอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ถ้าไฟค้างเป็นสีขาวแล้วก็คือ connect ได้แล้วนะคะ เรามาดูที่โทรศัพท์กันก็จะเป็นเครื่องหมายถูกทีละขั้นตอนทั้ง 3 ขั้นตอนนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะบอกว่า complete ก็คือเสร็จสิ้น อันนี้ตั้งชื่อก็คือชื่อ PiXi Smart Feeder นะคะ นี้เรามาลองสั่งงานกัน อันนี้ที่เครื่องกระพริบสีแดงเพราะว่าใส่อาหารไปน้อยนะคะ คือถ้าอาหารหมดเนี่ยเขาจะเตือนเป็นไฟสีแดงด้านข้างค่ะ นี่ถ้าเรากดจมูกหนึ่งครั้งก็จะออกมา 1 มื้อก็คือ1 portion ก็คือประมาณ 7 กรัมนะคะ หรือเราสามารถสั่งทางแอปพลิเคชันได้เลยโดยสามารถตั้งได้ทุกวันนะคะ 7 วันเลย มันจะมีตามปฏิทินบอกเลย อันนี้ 1 มื้อ เมื่อกี้ที่เรากดไปค่ะ เสร็จแล้วเรามาตั้งเวลากันอ่ะ เราก็ตั้งวันนี้นะคะ 1 มื้อ add meal แล้วก็เอาสัก 3 portion ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกเวลาประมาณ 10 ตอนนี้ 10:34 กับ 10:35 นะคะ แล้วกด save ค่ะ แล้วก็ add meal เข้าไปค่ะ
เอาหน้ามาให้ลูกเลยไม่เอาห้องน้ำมาให้ลูก ห้องน้ำลูก
เสร็จแล้วรอ 10:35 ปึ๊บมาแล้วค่ะ ที่เครื่องก็จะจ่ายมา 3 portion ค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้สามารถกดจ่ายอาหารได้เลยนะคะ จากเครื่องเลย พอกดอันนี้ค่ะ dispense food ปุ๊บ กดปุ๊บ อาหารก็จะออกมา 1 มื้อนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับ